สวัสดีน้องทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คณิตพี่ถาป .5 ป .6 ครับผมกับเรื่องราวของหรมและครนการลุยโจทย์ปัญหาครนครับ โจทย์ปัญหาครนเนี่ยเอาจริงๆก็พี่ถาก็เอาตรงก็แค่หยิบมาประมาณนึงนะครับผม <laughs> ย้ำอีกทีนะว่าถึงแม้อันนี้เป็น part ลุยโจทย์นะครับแต่ว่าพี่ถานับมันเป็นเฟสหนึ่งแปลว่าเป้าหมายหลักของการลุยโจทย์นี้ก็คือการเรียนที่โรงเรียนให้เข้าใจนะครับผมแล้วก็มีพื้นฐานแข็งแรงพอที่ไปต่อมต้นเราจะยังไม่ได้ทำโจทย์ยากอะไรมากมายนักนะเพราะฉะนั้นโจทย์ครนที่เรากำลังจะทำถ้ามันง่ายก็คือง่ายนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ไงไม่รู้จริงๆว่าแบบโรงเรียนประถมอ่ะเขาเหมือนแบบโรงเรียนมัธยมต้นไหมแบบโรงเรียนบางโรงเรียนก็ออกข้อสอบง่ายๆบางโรงเรียนก็กลางๆบางโรงเรียนก็ยากยากเพราะนั้นก็ถ้ามันไม่ครอบคลุมตอบที่โรงเรียนก็หาโจทย์ทำเพิ่มไง <laughs> หรือไม่ก็รอเรียนเฟส2เดี๋ยวตอนเฟส2เนี่ยแล้วมันมานั่งทำโจทย์กันก็แค่นั้นนะครับผม โอเคนะครับเพิ่มงั้นสำหรับในตอนนี้ครับขออนุญาตเลยละกันนะครับมาตอนนี้มี5ข้อทีเดียวรวดเลยละกันไวๆรวดเร็วนะครับน่าจะทำได้ทั้ง5ข้อเลยด้วยซ้ำอาจจะมีบางข้อติดเล็กน้อยไม่น่ามีนะ <laughs> มันไม่มีข้อไหนโหดร้ายเลยมีอยู่ข้อนึงที่มันดูเป็นข้อสอบแข่งขันขึ้นมาหน่อยไปดูเลยไปดูเลย คิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถา ข้อหนึ่ง ระฆัง3ใบ ใบแรกตีทุกๆ6นาทีใบที่2ตีทุกๆ9นาทีและใบที่3ตีทุกๆ15นาทีเมื่อเริ่มตีพร้อมกันแล้วอีกกี่นาทีจึงจะกลับมาตีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> โอ้โห โคตรคลาสสิกโจทย์ปัญหาคอรนอถูกไหมครับ เพราะนั้นจบเลยเนาะหาคอรนอเลยแล้วกันนะครับมันก็คือเราจะต้องไปหาคอรนอของเลข6เลข9แล้วก็เลข15นะครับผมเลข6เลข9แล้วก็เลข15เอาแม่อะไรหารได้เนี่ยแม่3ป่ะ ใช่ไหมเอาแม่3หารได้นะครับ3 2 6ครับ3 3 9ครับ3 5 15ยอดเยี่ยมครับเพราะว่าหารมาเสร็จไม่มีใครหารต่อได้เลยนะครับใจดีจริงๆเลยก็เอาตัวหารคูณเศษนะครับผมตัวหารคูณเศษเราก็จะได้ครนนะครับตรงนี้นะครับออกมาเป็นเลขข้างหน้าเลข3ครับผมส่วนข้างล่างก็จะมีเลข2เลข3เลข5นะครับ5คูณ2ได้10 3คูณ3ได้9ครนของเราก็คือ เลข90นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับคอนอของเราก็คือเลข90นั่นเองนะครับผมซึ่งคอนอของเราเป็น90แปลว่าอะไรนี่ นั่นสิ อ๋อโอเคอีก90นาทีจะตีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับโอเคนะครับ <laughs> อีก90นาทีจะตีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง คือโจทย์ปัญหาครนมันก็ค่อนข้างง่ายนะครับครนก็คือเวลาที่จะกลับมาพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมจบตอบข้อ1ผ่านโอเคนะครับ ข้อ 2 กลอง 4 ใบ แต่ละใบจะตีห่างกันทุกๆ5 12 15 และ 16 นาทีจึงจะตี 1 ครั้ง อยากทราบว่าเมื่อตีพร้อมกันครั้งหนึ่งแล้วอีกนานเท่าใดจึงจะตีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ข้อนี้ก็หาครนเหมือนกัน และย้ำก่อนนะครับว่าเอาจริงๆแล้วครนของเลข 3 ตัวแบบข้อนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัว advance เหมือนกัน เพราะว่าครนถ้าตามหลักสูตรจริงๆเนี่ยมันก็เรียนแค่ 2 ตัวกับ 3 ตัวเท่านั้นแหละไม่ได้เรียนถึงขนาด 4 ตัวแบบอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มานั่งหาครนของตัวนี้กันนะครับ แล้วก็ครนของตัวนี้เนี่ยน่ารักตรงที่ว่าไม่มีใครหารทั้ง 4 คนลงก็จะต้องจับ 3 ตัวถูกไหมครับ ฮะ แป๊บนึงนะ มีไหมอ่ะ3ตัวน่ะ เหมือนจะไม่มีด้วยป่ะ โอ้โห ใจร้ายเหมือน3ตัวก็จะไม่มีเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง ก็ข้อนี้นะครับเนื่องจาก3ตัวก็ไม่มีงั้นอาจจะต้องดูแค่2ตัวเช่น2ตัวนี้นะครับ5กับ15 5กับ15เพราะฉะนั้น5 1 5 5 3 15นะ ตัวไหนไม่ได้ทำอะไรลอกอันนี้หาร5ไม่ได้อันนี้หาร5ไม่ได้ เอาไปต่อ ตัวเหมือน2คนนี้นะครับจะเอาแม่2หารได้จริงๆเอาแม่4หารเลยก็ได้แต่ว่าถ้าเอา safe หน่อยเนาะตรงนี้เหลือ6ครับตรงนี้เหลือ8ครับตัวไหนไม่ได้ทำอะไรลอก1กับ3แล้วก็ถัดมาตรงนี้ครับก็เอาแม่2หารอีกทีหนึ่งจริงๆก็อย่างที่บอกครับว่าเมื่อคู่จริงๆเราเอา4ได้เลยนะครับผมก็เอาแม่2หารตรงนี้จะเหลือ3ครับตรงนี้จะเหลือ4อันไหนไม่ได้ทำอะไรลอกถูกไหมอันไหนไม่ได้ทำอะไรลอกเพราะนั้นตรงนี้เหลือ1ตรงนี้เหลือ3ครับแล้วก็นี่เลยตรงนี้กับตรงนี้ครับเอา3หารได้อีกทีนึงถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเอา3หารได้อีกทีนึงหารนี่ครับรออะไรก็ตรงนี้เหลือ1ตรงนี้เหลือ1ครับตรงไหนไม่ได้ทำอะไรหลอกโอเคนะครับหลอก <laughs> บางทีพี่ก็สงสัยนะว่าพี่จะพยายามทำให้ทุกอย่างมันสนุกตลอดทำไม <laughs> นั่งทำโจทย์เรานั่งทำโจทย์นะเรายังต้องมานั่งแบบมีคอนเทนต์เหรอมีความสนุกกับการเรียนขนาดนี้เหรอ บ้าบอเอา5คูณ2คูณ2คูณ3และอย่าลืมคูณตัวข้างล่างก็คือ1คูณ1คูณ1คูณ4นะครับ จัดว่าบันเทิงเริงรมย์นะครับก็เอาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ5 2 10ครับ3 3 6 3 2 6 6 4 24ครับคำตอบของข้อนี้ครนก็เท่ากับ240นาทีนั่นเองนะครับผมซึ่งโจทย์เขาเปลี่ยนเป็นชั่วโมงคือเรื่องนี้เนี่ยหนึ่งในพี่ว่าในโจทย์ปัญหาคอนอเรื่องที่มันชอบเล่นมากๆคือเรื่องราวของการเปลี่ยนหน่วยระวังพวกหน่วยนาทีชั่วโมงอะไรพวกนี้ละกันนะครับเพราะว่ามันเนื่องจากมันต้องวนรอบอะมันจะเกี่ยวข้องกับเวลาอยู่แล้ววันเดือนปีเวลานาทีวินาทีอะไรทั้งหลายโปรดระวังละกันนะครับงั้น240นาทีเนี่ยหาร60เบิ้ลเข้าไปหาร60เข้าไปนะครับก็จะกลายเป็น4ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมจบตอบครับตอบใช้2นั่นเองนะครับ เฮ้ยโจทย์ข้อนี้เอาจริงๆใจสั่นใช้ได้ <laughs> มีตัวเลข4ตัวนะครับแต่ว่า4ตัวหารหมดไม่มี3ตัวเท่าที่ดูอย่างตั้งใจแล้วนะก็ไม่เจอเฮ้ยอยู่ดีมันสตาร์ท2แบบนี้ได้เลยเหรอพี่ได้ก็มันไม่มีจริงๆอ่ะนึกออกใช่ไหม หรือ ถ้าเกิดเราใช้วิธีแยกตัวประกอบนะครับแป๊บหนึ่ง ขอทดไว้ ขอไวๆเลยละกันก็คือ12เนี่ยคือ2คูณ2คูณ3 5 15เนี่ยคือ5คูณ3แล้วก็16เนี่ยคือ2คูณกัน4ตัวถูกป่ะมันคือ2 2 4 4 4 16ถูกไหมครับคือพี่จะเช็คโดยการแยกตัวประกอบเพิ่มให้ละกันอ่ะ5 12 15แล้วก็เลข16นะครับ16เนี่ยมันมี2 4ตัวอ่ะ2 4ตัวแบบนี้ ในขณะที่12เนี่ยมันคือ2คูณ2แล้วก็คูณ3แบบนี้ไอตัวเนี้ยคือ3คูณ5แบบนี้แล้วไอตัวเนี้ยมีเลข5ตัวเดียวแบบนี้ถูกไหมถูกนะ5แยกได้5 12แยกได้เป็น2คูณ2คูณ3 15แยกเป็น3คูณ5 16คือ2คูณกันอย่างนี้งั้นเห็นป่ะชัดเจนว่ามันไม่มีตัวเลขอะไรเลยที่ซ้ำกันครบ3ตัวถูกไหมครับหรือ4ตัวก็ไม่มีมันเลยสตาร์ทที่2ตัวก่อน2ตัวก็จะมีตัวนี้มีตัวนี้ถูกไหมมีตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ถูกป่ะที่ซ้ำกันครบ2ตัวถูกไหมครับนี่ไง2 2 3 5แล้วก็ที่ไม่ซ้ำใครเลยก็จะมีแค่ตรงนี้คือ2กับ2ครับซึ่ง2กับ2ก็คือเลข4ตัวนี้นั่นเองครับผมโอเคป่ะไอ้วิธีที่เราไล่หารนะตั้งแต่หารซ้ำ4ตัวมันก็คือดูไงว่าตัวไหนซ้ำ4หารซ้ำ3ตัวคือดูว่าตรงไหนซ้ำ3หารซ้ำ2ตัวก็ดูว่าตรงไหนซ้ำ2หารซ้ำตัวเดียวก็ดูว่าตรงไหนซ้ำตัวเดียวนั่นแหละครับคือวิธีมันคือวิธีเดียวกันแค่ว่าพี่ชอบวิธี มันก็ดีกว่าด้านซ้ายมันก็ดีกว่าตรงที่ว่า มันก็สะดวกเลยทำมันสามารถทำไม่ต้องมานั่งจัดระเบียบสังคมเหมือนที่เล่าไปใน part เนื้อหาเนาะแต่ว่า แยกตัวประกอบในมุมดีๆของมันเช่นอย่างโจทย์ข้อนี้ถ้ามันใจสั่นว่าแบบเฮ้ยแปลกๆนะไม่มีซ้ำ4ตัวไม่มีซ้ำ3ตัวจริงๆหรอวะอ่ะลองแยกตัวประกอบเช็คซิอ๋อไม่มีจริงๆแฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับข้อ2เนี่ยเรียกว่าใจสั่นใช้ได้ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแต่ว่าตัวเลขมันทำให้ใจสั่นนะครับ ข้อ3ครับ นาฬิกา3เรือนครับเรือนแรกจะตีทุกๆ9นาทีเรือนที่2จะตีทุกๆ16นาทีและเรือนที่3จะตีทุกๆ20นาทีถ้านาฬิกาตีพร้อมกันครั้งแรกเวลา 7.30 น.แล้วนาฬิกาจะตีพร้อมกันครั้งที่2เวลาเท่าใดครับก็เป็นโจทย์วนซ้ำที่เอาเรื่องของเวลามาเล่นใน part เนื้อหาแล้วก็คุยไม่ยากหาคอรนอกันก่อนเลยนะครับ step 1หาคอรนอถูกไหมครับของ3ตัวนี้ครับก็คือเลข9เลข16แล้วก็เลข20เตือนนะครับมุคุผมมุคุพิถาเกือบเผลอนะครับเกือบจะเป็น3 9 16 3 เดือนกูเกือบรวมไปด้วยแล้วนะครับเกือบเผลอนะครับวันนี้ขอเตือนนะครับ9 16แล้วก็20ครับ หาตัวเลขที่หารทั้ง3ตัวลงได้เนี่ยไม่น่ามีเพราะว่า9เนี่ยมันมีแค่3เท่านั้นแหละที่จะหารมันได้ซึ่งคนอื่นเขาหาร3ไม่ได้ด้วยงั้นคราวนี้ก็คงต้องไปทาง2ตัวซึ่งโอเคถ้าทาง2ตัวเนี่ย2ตัวนี้ครับหาร4ได้ ถูกป่ะ4 4 16 4 5 20ครับแล้วก็เลข9ตัวข้างล่างครับผมแล้วไอ้ข้างล่างเนี้ยก็สบายใจเลยเพราะว่าไม่มีใครหารได้อีกแล้วถูกไหมครับครนก็คือตัวนี้คูณตัวนี้ครับ นี่คอนอเนี่ยถ้าว่าถึงจุดหนึ่งหารคอนอมันเป็นจุดที่มีความพลั้งเผลอได้ง่ายนึกออกว่ามีความผิดพลาดจากการคูณเลขหารเลขหรือแม้แต่การดูไม่ดีซึ่งพี่ยังยืนยันคำเดิมนะต้องเป็นคนที่แบบเจ็บแล้วจำนะ ถ้าเป็นลองคิดดูดิครับโตขึ้นวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมีความรักถึงแม้ตอนนี้เราจะเป็นเด็กปอะไรวะป.5 ป.6 ก็ตามแต่แต่วันหนึ่งเราก็ต้องมีความรักแล้วก็ต้องแบบเรารักใครสักคนอ่ะแต่ว่าแบบเขาทำไม่ดีกับเราอ่ะ เดี๋ยวเราก็ไม่รู้สักเจ็บแล้วจำอ่ะเราก็จะต้องทรมานความรักนั้นต่อไป พอแล้วไอ้หานี่ขนาดอัดคลิปนะเนี่ย <laughs> 5 4 20นะครับ20คูณ4 20คูณ4ได้80นะครับ8 9 72เพราะฉะนั้นคอรนอตรงนี้ครับออกมาเป็นเลข720นาทีครับผมซึ่งแน่นอนครับ720นาทีไว้ใจดีจังเลยอ่ะ นึกว่าแบบพี่ถาจะหยิบโจทย์ที่มันแบบไม่ลงพอดีมาโอ้มันลงพอดีอีกแล้วเพราะมันคือ12ชั่วโมงถูกไหมครับเวลาไปบวกเนี่ยก็ง่ายเลยถูกไหมเธอ12ชั่วโมงเนี่ยเอา12ไปบวกตรงนี้ก็จะกลายเป็น19นั่นเองนะครับ แม่ ชึบชึบบวก12ชั่วโมงเข้าไปเนี่ย12 hour นะครับผมจบโอ้โหที่เหลือเป็นไร่นะครับโจทย์คอรนอมันง่ายอ่ะจริงๆมันก็ทำให้ยากได้แหละแต่ก็ไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่าโจทย์คือตอนเลือกโจทย์ก็ไม่ได้ทำนึกออกไหมดูโจทย์คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรอ่ะตามส่งมา <laughs> นึกออกปะไปต่อ ข้อ4นักวิ่ง3คนครับวิ่งรอบสนามใช้เวลา9 10 12วิตามลำดับอยากทราบว่าอีกกี่นาทีนักวิ่งทั้ง3คนจึงจะมาเจอกันที่จุดเริ่มต้นครั้งแรกพร้อมกันเป็นครั้งที่4จริงๆตรงเนี้ยพี่ว่าคือมันก็ได้แหละแต่จริงๆคำนี้ไม่ต้องมีจะเข้าใจง่ายสุดนะครับถ้าเกิดใครงงก็กาทิ้งไปก็ได้ก็คือจะกลับมาเจอกันที่จุดเริ่มต้นพร้อมกันเป็นครั้งที่4ครับจุดเริ่มต้นครั้งแรกก็คือกับครั้งที่4มันก็คือครั้งเดียวกันนึกออกไหม นะครับแต่มันต้องเริ่มที่เดียวกันนะครับผมก็เฮ้ยโจทย์ข้อนี้ ก็เป็นเรื่องเล็กๆข้อ จะใส่กะโหลกก็เกินไปข้อ4มันก็ไม่ได้ยากขนาดใส่กะโหลกใส่เครื่องหมายตกใจพอคือแบบน่าสนใจแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนึกออกไหมเรื่องสัญลักษณ์ไม่ต้องคิดมากนะพี่ก็สัญลักษณ์พี่ก็เปลี่ยนไปเรื่อย <laughs> บางวันก็ดาวบางวันก็กะโหลกแล้วแต่อารมณ์นะครับเอามาตรงนี้มีเลข9มีเลข10แล้วก็เลข12นะครับหาครนมาเลยซึ่ง ไม่มี3ตัวได้นะครับก็2ตัวยังพอมีเอาแม่3จัดการนะครับผมเอาแม่3 3 3 9 3 4 12ตรงกลางไม่ได้ทำอะไรหรอก เหมือนจะมีต่อเหมือนจะมีต่อเพราะว่าหูตรงกลางกับตรงท้ายเนี่ยชึบตรงกลางกับตรงท้ายเนี่ยมันเอาแม่2หารได้ถูกไหมงั้นเอา2หาร2 5 10 2 2 4ตัวอะไรที่ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะครับครนนี้มันก็หมดแล้วเนาะจับ3ตัวจับแนวตั้งคูณแนวนอนก็จะออกมาเป็นครนของเรานั่นเองงั้นครนตรงนี้นะครับก็คือ3คูณ2ครับผมแล้วก็ข้างล่างนะครับมันคือ3คูณ5คูณ2นะครับผมคนเราก็ต้องฉลาดคูณเหมือนเดิมนะครับผมก็5คูณ2ได้10ครับ3 2 6 6 3 18ครับคูณกันตรงนี้ได้180นั่นเองนะครับผม โอ้ขอโทษครับไม่ใช่180นาทีนะครับ180วินาทีนั่นเองนะครับผมเพราะว่าสารตั้งต้นของเขาหน่วยเป็นวินาทีนะครับงั้นหน่วยเป็นวินาทีตรงนี้เราปรับไปเป็นนาทีด้วยเพราะว่าช้อยเขาเป็นนาทีนะครับก็เอา60ไปหารเนาะ ชึบชึบ180หาร60ครับคำตอบก็คือ3นาทีนั่นเองนะครับจบตอบช้อย1นั่นเอง ใครตอบช้อย1มานะครับคุณจะได้รับกระต่ายหูยาวไป1ตัวโอเคนะครับช้อย1เนี่ยเป็นช้อยที่แบบเอ้ยถ้ามันตอบช้อย1ฉันจะให้เครื่องหมายตกกระจายเธอทำไมเล่า <laughs> ถูกไหม ฉันจะให้เครื่องหมายตกกระจายเธอทำไมเล่าคือข้อนี้เนี่ยเราจะพบว่าเขาจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อเวลาผ่านไป3นาทีถูกไหม ความหมายของครนเรารู้เนาะมันคือเวลาที่จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ ชึบเจอกันอีกครั้ง เมื่อ เวลา ผ่านไป3นาที แต่โจทย์เขาไม่ได้ถามว่ามันเจอกันอีกครั้งเมื่อเวลาผ่านไปกี่นาทีเพราะว่าเขาถามว่าเจอกันอีกครั้งเนี่ยเป็นครั้งที่4ถูกป่ะเป็นครั้งที่4ไงเป็นครั้งที่4ไงเป็นครั้งที่4ไงเพราะฉะนั้นถ้าสมมติจังหวะนี้เป็นตอนสตาร์ทเริ่มต้นถูกไหมเอาแนวนี้แหละจังหวะนี้เป็นตอนสตาร์ทเริ่มต้นผ่านไป3นาทีคือต่างคนต่างวิ่งนะวิ่งวนกันไปหลายรอบแล้วนะแต่ถ้าผ่านไป3นาทีปุ๊บอันนี้เป็นตอนสตาร์ทนะครับผ่านไป3นาทีปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะเจอกันครั้งที่1ถูกป่ะซึ่งใครตอบ3นาทีแปลว่าเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกไงหลังจากที่เพิ่งเริ่มสตาร์ทแต่เขาไม่ถามครั้งที่1เขาถามครั้งที่4ซึ่งหลายคนรู้ตัวแล้วหรอมั้งก็ ผ่านไปอีก3นาทีก็จะกลับมาที่เดิมมาเจอกันพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งอ้าวหวัดดีดำแดงขาวไม่เขาไม่มีชื่อนี่หว่าไม่ต้องตั้งนะครับอันนี้ก็คือครั้งที่2ถูกไหมครับผ่านไปอีก3นาที3นาทีก็จะเจอเป็นครั้งที่3ถูกไหมครับและสุดท้ายครับผ่านไปอีก3นาทีผ่านไปอีก3นาทีก็จะเจอกันครั้งที่4และเขาถามว่าผ่านไปอีกกี่นาทีจึงจะเจอกันเป็นครั้งที่4ถูกไหมเขาถามครั้งนี้ซึ่งมันผ่านไป3บวก3บวก3บวก3หรือเอา3คูณ4เลยก็ได้จะได้เป็นเลข12ไงถูกไหมครับเอา3ไปคูณ4อันแน่เผลอเขียนติดวงเล็บอีกแล้ว3คูณ4เท่ากับเลข12ครับ ไม่รู้พี่ว่าเด็กๆรู้เนาะว่าติดถ้าเกิดเราเขียนตัวเลข2ตัวติดกันแบบใส่วงเล็บคือคูณกันมันเป็นการเขียนย่อนะครับในอนาคตเดี๋ยวไม่ต้องในอนาคตอันไม่ไกลมาก เราก็น่าจะได้รู้จักมันนะครับคำตอบข้อนี้ไม่ใช่อันนี้นะครับคำตอบของข้อนี้คือช้อย3นะครับเอาจริงๆมากไม่น่าพลาดหรอกพี่พูดเลยว่าไม่น่าพลาด แล้วแต่คนคืออย่างต้องบอกก่อนพี่ถาเป็นเด็กมีไหวพริบพูดแล้วก็เหมือนชมตัวเอง แต่พี่ถาเป็นเด็กมีไหวพริบตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาทำโจทย์แล้วมันเจออะไรที่ประหลาดกว่าที่เคยเจอเช่นก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเจอกันอีกครั้งนึงเมื่อไหร่เจอกันอีกครั้งนึงเมื่อไหร่เจอกันอีกครั้งนึงเมื่อไหร่อันนี้ครั้งนี้ไม่ได้ถามเจอกันอีกครั้งนึงเมื่อไหร่ถามเจอกันอีกครั้งที่4เมื่อไหร่ อีกครั้งนึงอ่ะ มันคอรนออันนี้ครั้งที่4อันนั่งนับอ๋อคูณกันทีละอะไรอย่างเงี้ยมันอ๋อเองอ่ะนึกออกป่ะต้องเป็นเด็กช่างสังเกตเป็นเด็กที่แบบมีสัญชาตญาณและแวดระวังภัยนิดนึงอะไรที่มันแปลกกว่าปกติไปมันแปลว่ามันไม่ได้มันแปลกมันมีในโจทย์ข้อดีของโจทย์เลขอย่างหนึ่งคืออะไรก็ตามที่แปลกมักจะมีความหมายเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ้ยมันแปลกทำไมอันนี้มันแปลกมันหาไงวะอันแน่มันต้องเป็นคนแบบนี้นึกออกไหมบ้าบอจริงเชียวนะครับ คิดถึงคณิตคิดถึงพิถา ข้อ5ครับพี่ถาพี่ถูและพี่ถีมาเยี่ยมแม่ทุกๆ12 15และ40วันตามลำดับเอ้ยบอกก่อนนะครับพี่ถาเป็นลูกคนเดียวนะครับถูกับถีไม่มีอยู่จริงนะครับผม ถ้าครั้งล่าสุดที่ทั้ง3คนมาเยี่ยมแม่พร้อมกันคือวันที่12สิงหาคมพ.ศ. 2664ไม่ใช่2554นะ2664นะครับแล้วทั้ง3คนจะมาเยี่ยมแม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อใด โจทย์ข้อนี้ครับเอาไปเลย1กะโหลกครับผม โจทย์ข้อนี้ครับพี่ถาให้เลย1กะโหลก1กะโหลกนี้ไม่ได้มาจากความยากในเรื่องราวของคณิตศาสตร์ครับในเรื่องราวของครน.ครับบอกเลยครับข้อนี้ความยากอยู่ที่การนับวันครับผม ยากที่นับวันครับ หลายคนมีปัญหาด้านการนับวันซึ่งพี่ถาก็มีวิธีนับแบบพี่ถาซึ่งไม่รู้ว่าจะเหมือนคนอื่นหรือเปล่านะครับ อย่างแรกครับทุกคนจะรู้ครับเพราะว่ามันเป็นโจทย์ที่วนซ้ำวนรอบในคนเราช่วงเวลาการเช่นทุกๆ12วันทุกๆ15วันและทุกๆ40วันอยากรู้ว่าจะมาเจอแม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ก็แน่นอนก็ต้องหาคอรอนออันนี้เนี่ยพูดตรงๆเลยใครๆก็รู้ และช่างน่ารักเหลือเกินเพราะว่าไม่มีใครหารได้เลย หาร3ตัวไม่ลงเพราะฉะนั้นต้องมองเป็นคู่และเช่นมองคู่หน้าก่อนเลย12กับ15เนี่ยแม่3ได้ถูกไหมครับ3 4 12 3 5 15ไม่มีและข้างหลัง40รอบ ตัวถัดมาครับ อยู่ที่จะมองเช่นบางคนเลือกจะมองตัวกลางกับตัวท้ายถ้ามอง5กับ40เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าแม่5ได้ถูกไหม5 1 5 5 8 40แล้วก็ตัวนี้เหลือเลข4ถูกไหมครับและยังไม่จบนะครับถูกป่ะยังไม่จบนะครับเพราะว่าหัวกระท้ายเนี่ยก็คือเอาแม่4เลยละกันเนาะหัวกระท้ายเนี่ยเอาแม่4หารเพิ่มเข้าไปได้ครับก็คือ4 1 4 4 2 8ตัวตรงกลางไม่ได้ทำอะไรหรอก นะครับงั้นตรงนี้ครับเราก็จะได้ว่าครน.ครับ จะเท่ากับแนวตั้งคูณแนวนอนครับก็คือเลข3คูณเลข5และคูณเลข4ครับในส่วนของแนวนอนนั้นก็คือ1คูณ1คูณ2ครับน่ารักเชียว พี่ถาบอกก่อนนะว่าเวลาพี่ถาแสดงวิธรรมเนี่ยพี่ถาจะแสดงวิธรรมให้มันแบบใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์ที่สุดอาจจะไม่ได้แบบสมบูรณ์เป๊ะขนาดเป็นหนังสือเรียนนึกออกไหมแต่ว่าจะพยายามที่แบบถ้าเป็นวิธีทำเด็กๆไปเขียนวิธีทำประมาณนี้กับคุณครูเนี่ยก็ น่าจะได้เกือบเต็มนะบอกก่อนว่าบางจุดพี่ถาถ้าแสดงวิธรรมพี่ถาจะเขียนละเอียดกว่านี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเขียนวิธรรมไม่เป็นบอกแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะเปิดคอร์สสอนเขียนแสดงวิธรรม <laughs> หยอกไว้เดี๋ยวมีโอกาสก็จะแบบถ้าเขียนแสดงวิธรรมละเอียดละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับ3 4 12 12คูณ10 120วันครับผมก็แปลว่าอีก120วันเนี่ยทั้ง3คนจะมาเจอคุณแม่อีกครั้งหนึ่งประเด็นคือ12สิงหาคมน่ะ120วันน่ะ มันคือวันที่เท่าไหร่วะ เนี่ยคือโจทย์ข้อนี้ยากที่ไหนคำตอบคือยากที่นับวันครับผมโอเคไหมแล้ววิธีนับวันเนี่ย พี่ถาเคยต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่เคยมีใครสอนพี่ถาพี่ถาก็เลยคิดเองเออเองของพี่ถาว่าพี่ถาคิดแบบเนี้ยถ้าเกิดคนอื่นอาจารย์ท่านอื่นเขามีวิธีที่ดีกว่านี้ก็คือตามนั้นนะครับวิธีทำเนี่ยพี่ถาจะทำแบบนี้ครับ พี่ถาจะอย่างแรกก่อน12สิงหาคมเนี่ยถ้าเดือนสิงหาคมมี31วันใช่ไหมครับ อย่างแรกก่อนพี่ถาจะบวก20เข้าไปก่อน เฮ้ยแปลกๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราบวก20เข้าไปครับ12บวก20ครับมันจะกลายเป็น 32ถูกไหมแต่32สิงหาคมมันไม่มีเพราะเดือนสิงหาคมมันถึงแค่วันที่31ถูกไหมครับงั้น32สิงหาคมน่ะคือวันที่1กันยายน พี่ถาเวลาพี่ถาบวกเนี่ยพี่ถาจะเริ่มก่อนว่าเอ๊ะมันต้องบวกเท่าไหร่นะให้มันขึ้นเดือนใหม่เป็นวันที่1เพราะถ้ามันขึ้นเดือนใหม่เป็นวันที่1หลังจากนี้จะง่ายแล้วเวลาบวกเนี่ยถ้าเดือนนี้เป็นสิงหาคมมี31วันใช่ป่ะบวกให้ได้32เพราะว่าวันที่32ไม่มีอยู่จริงแปลว่ามันไปขึ้นเดือนใหม่ไงนึกออกป่ะวันที่32ไม่ได้อยู่เดือนสิงหาแปลว่ามันไปขึ้นเดือนใหม่เป็นเดือนกันยาไงครับ ทีนี้ถ้าพี่ถาบวกไป20ก็หักไป20ลบไปก็เหลือ101นะครับแล้วหลังจากนี้มันจะง่ายขึ้นตรงที่ว่าในเดือนกันยายนเนี่ยกันยายนมี30วันถูกไหมครับก็บวก30ไปเลยพอบวก30เนี่ยมันจะกลายเป็นวันที่31กันยายนไม่มีอยู่จริงถูกไหมแปลว่ามันล้นไป1วันมันขึ้นเดือนใหม่พอดีก็จะกลายเป็นวันที่1ตุลาคมเนี่ยวิธีเนี้ยพี่ถาไม่รู้นะคนอื่นเขาใช้วิธีอะไรไม่รู้พี่ถาทำแบบนี้แหละค่อยๆทำไปโอเคป่ะวิธีอย่างน้อยที่สุดคือ starter อะไรก็ starter ตัวนี้นะแล้วบวกให้ขึ้นเป็นวันที่1ให้ได้บวกให้เกินถ้าเดือนสิงหาคมมี31วันบวกให้ได้32ถ้าเดือนกันยายนมี30วันบวกให้ได้31ก็คือบวก30เพิ่มเข้าไปเนี่ยอย่างอันเนี้ยเดือนตุลาคมมี31วันใช่ไหมบวกให้ได้32แปลว่าต้องบวกไปอีก31เนี่ยอันเนี้ยก็บวกไป31โอเคนะครับบวก31ปุ๊บมันจะกลายเป็นวันที่32ตุลาคมบ้าบอประเทศโลกใบไหนมี32ตุลาคมถูกไหมมันก็จะกลายเป็นวันที่1พฤศจิกายนครับและแน่นอนครับเราก็จะลบออกไป31วันครับผม ยืมเป็น10ครับถูกยืมเหลือ6ครับ10ลบ1ได้10ลบ1ได้9ครับ6ลบ3ได้3ครับ ซึ่งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมี30วันเราก็จะบวกให้ได้วันที่31ก็คือบวกไปอีก30วันถูกไหมครับบวกไป30วันเนี่ย31พฤศจิกายนไม่มีอยู่จริงครับเพราะฉะนั้นมันก็คือวันที่1ธันวาคมถูกไหมมันก็จะกลายเป็นวันที่1ธันวาคมแล้วทีนี้แป๊บหนึ่งหักไปอีก30เชิบตึ๊บก็จะเหลือ9วัน9วันเนี่ยมันไม่เกิน1เดือนแล้วก็แค่บวก9เข้าไปเลยตอนจบนะมันจะต่างกันตรงนี้นะครับตอนจบเนี่ยมันไม่ต้องบวกเต็มเดือนแล้วมันบวกแค่9ซึ่ง1บวก9ก็จะกลายเป็นวันที่10ครับธันวาคมครับ2664ครับในอีก100ปีข้างหน้าครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับเราจะได้แบบโจทย์นี้มันจะได้เป็นนิรันดร์ <laughs> นึกออกปะถ้าเกิดพี่ถามแบบเอ้ยปีวันที่12สิงหาคมพศ2554โอ้ยสมมติเด็กๆรุ่นอนาคตแบบปี2570มาเรียนหูคลิปนี้พี่ถาอัดไว้ตั้งแต่เมื่อ6ปีที่แล้วเลยเหรอไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้ก็คือแบบเป็นนิรันดร์แล้วอ้าวเขาก็รู้แล้วดิว่านี่ตัดอัดปี2564เออช่างมันเถอะ <laughs> <laughs> จบนะครับสรุปก็คือข้อนี้นะครับคำตอบก็คือวันที่10ธันวาคม2664ครับมันจะมีตรงจุดน่าสนใจอยู่ตอนต้นก็คือพยายามทำยังไงก็ได้ให้มันบวกแล้วขึ้นเดือนใหม่เป็นวันที่1เพื่อที่หลังจากนั้นมันจะง่ายนึกออกไหมหลังจากนั้นเนี่ยไม่ต้องใช้สมองเลยบวก30ก็หักทิ้ง30บวก31ก็หักทิ้ง31บวก30ก็หักทิ้ง30แล้วพอมันเหลือไม่ถึง30วันหรือ1เดือนก็จบแหละก็รู้แล้วว่าวันไหนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะอันนี้บอกก่อนเลยว่าข้อสอบส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นจำนวนวันที่ ไม่เกินไม่คาบเกี่ยวไปเดือนกุมภาพันธ์ที่มันจะมี28ก็28หรือ29วันก็ได้ข้อสอบส่วนใหญ่มันจะไม่ไปเกิดไม่ไปก้าวก่ายตรงนั้นน่ะเพราะว่าเขาไม่ไปเล่นหรอกไอปีอธิกะสุรทินน่ะไอตัวลีปเยีย ปีที่ มี29วันน่ะปีที่4หารลงตัวแต่หาร100ไม่ลงตัวน่ะปีที่คศหาร4ลงตัวแต่หาร100ไม่ลงตัวน่ะไม่มีนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจอธิกาศิโรทินปีคศหาร4ลงหาร100ไม่ลงถือว่าพี่ไม่ได้พูดอะไรนะครับผมผ่าน <laughs> จบเรียบร้อยครับสำหรับแบบฝึกหัดชุดนี้ครับตอนนี้เป็นตอนสั้นๆเลยนะครับ5ข้อจริงๆคอรนอพี่กำลังนึกอยู่ว่ามันมีอะไรให้เล่นมากกว่านี้ไหมก็มีแหละแต่ว่าพี่ถาเชื่อว่ารับมือได้แล้วกันดูจะโหดร้ายสุดก็น่าจะเป็นเรื่องผสมกับวันและนับวันเยอะๆเนี่ยแหละที่หลายคนนับไม่เป็นนะครับถ้าเกิดนับเป็นจากตอนนี้ก็คือสบายจ้าโอเคนะครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับตอนนี้ครับ จบเรียบร้อยโอเคนะครับอ่ะ ก็สำหรับการลุยโจทย์ชุดนี้ครับก็ต้องบอกว่า เป็นการฝึกจาก part เนื้อหาให้ชำนาญมากขึ้นนะครับผมโดยที่ก็มีประโยชน์แหละมีประโยชน์เนาะนะครับหลายๆอย่างก็มีเพิ่มเติมจาก part เนื้อหามาบ้างพอสมควรจริงๆไม่ได้เพิ่มเยอะเลยแล้วก็โจทย์ก็ไม่ได้ยากมากก็พี่ตั้งใจแหละว่ามันก็เป็น part หนึ่งที่สำหรับบางคนที่มีต้นทุนที่ดีต้องบอกแบบนี้เลยมีต้นทุนที่ดีอาจจะมาจากการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่สมัยป.2 ป.3 ป.4 ป.5 อะไรแบบเนี้ยฝึกฝนมาอย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ย พี่ว่ามันก็จะเป็นโจทย์ที่ง่ายไปเลยชุดนี้นะครับจากหลังจากที่เรียนเนื้อหาเข้าใจทั้งหมดแล้วก็แทบจะทำชุดนี้ได้เองแทบทั้งหมดเลยถูกไหมแต่ในขณะที่สำหรับบางคนครับที่ ยังต้องสะสมแต้มบุญก่อนเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นเนี่ยจริงๆนะคำว่าแต้มบุญในที่นี้มันก็คือการทำโจทย์เยอะๆแหละครับสะสมแต้มบุญทำโจทย์เยอะๆทั้งโจทย์ไม่ว่าจะโจทย์ยากหรือโจทย์ง่ายมันมีประโยชน์ทั้งหมดโจทย์ง่ายจะทำให้เรามีพื้นฐานที่แม่นที่คล่องนึกออกมาความแม่นความคล่องเกิดจากการทำบ่อยๆเท่านั้นไม่เคยเกิดจากการอย่างอื่นเลยอะไรที่เราเล่นอะไรที่เราทำบ่อยๆเราจะชำนาญขึ้นโดยอัตโนมัติครับหรือว่าความคิดซับซ้อนแก้โจทย์ยากๆได้เข้าใจยากๆได้ก็มาจากการทำโจทย์ยากอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นทำโจทย์ไปเถอะช่วงวัยประถมไม่ต้องคิดมากทำไปเถอะพี่ถาเองอ่ะตอนสมัยเป็นเด็กประถมอ่ะก็เป็นคนที่ไม่ได้ทำโจทย์ยากด้วยนะแต่ว่าโจทย์ง่ายโจทย์พื้นฐานนะพี่ถาทำเยอะนะเว้ย ทำเยอะก็เลยโชคดีที่ มีแต้มบุญไม่ขี้เหร่ใช้คำนี้มีแต้มบุญไม่ขี้เหร่ไม่ได้แต้มบุญมหัศจรรย์ระดับที่แบบอุ้ยไปสามารถไปลุยโจทย์ยากๆได้เลยพอขึ้นมัธยมอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ก็มีกรรมในการแก้สมการไม่เป็น <laughs> ตอนเป็นเด็กประถมนะแต่ว่าเชียร์นะครับให้ทำโจทย์เยอะๆอย่างชุดเนี้ยเป้าหมายหลักคือเพื่ออย่างนั้นเลยซึ่งถามว่าเยอะไหมพี่ถายังไม่รู้สึกว่าเยอะเลยเรียกว่าได้ทำเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันนะครับจริงๆอยากให้ได้ทำเยอะกว่านี้แต่เชื่อว่าสุดท้ายได้ทำการบ้านที่โรงเรียนเยอะอยู่แล้วหรือก็ไปหาซื้อหนังสือครับแบบฝึกหัดพวกตามร้านหนังสือได้เลยก็ได้หลายๆเล่มเล่มไหนก็ได้เลือกมาทำสักเล่มนะครับจบเรียบร้อยครับสำหรับ การลุยโจทย์ของเราครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับซึ่งก็น่าจะเป็นซีซั่น2บอกว่าซีซั่น2เราจะได้มาเจอกันอีกนะครับผมหรือบางคนตลกนะครับบางคนเราจะได้เจอกันในซีซั่น2แต่ไม่เจอใน part ลุยโจทย์5 3 วัน 7 วันนะครับผม <laughs> โอเคงั้นเราตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามาเรียนครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับอย่าลืมนะครับคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับตอนนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับ